กองทุนหทัยทิพย์ จึงถือกำเนิดขึ้น จากความตั้งใจ ของข้าพเจ้า ที่จะ รวมพลังของทุกฝ่ายให้การบรรเทาทุกข์และสร้างความสงบสุข แก่ปวงชนชาวไทย ข้าพเจ้า ขอมอบ เงินส่วนตัว จำนวนหนึ่งล้านบาท สมทบ ทุนหทัยทิพย์เพื่อเป็น เงินทุนตั้งต้น ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในกิจกรรมหรือโครงการสาธารณประโยชน์ต่างๆตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุน สร้างความปลอดภัยและ บรรเทา ผลกระทบต่อประชาชน และเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงาน ให้สามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่าง ปกติจุด ส่วนตัวของข้าพเจ้า จะพยายามแสวงหาเงิน มาสมทบทุน กองทุนนี้เพิ่มเติมอีกจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทในอนาคตอันใกล้ เพื่อให้กองทุนสามารถเริ่ม ดำเนินกิจกรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็ว
ทั้งนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันมีความน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งถึงความปลอดภัยในกำลังพลแนวหน้าและประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนจึงเห็นควรสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์เป็นอันดับต้น กองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์จึงถือกำเนิดขึ้นจากพระกรุณาธิคุณและพระปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมุ่งมั่นสร้างความเจริญมั่นคงและความผาสุกร่มเย็นแก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยแม้ในยามที่ประเทศเผชิญวิกฤตโดยเฉพาะสถานการณ์ชายแดนเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากและความเดือดร้อนของเหล่าทหารที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนรวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้สามารถดำเนินชีวิตและก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยในเร็ววัน